สวัสดีพี่น้องนะครับผม มาพบกับ เลื่อยยนต์คนเอาถ่านครับพี่น้อง นะครับเผาไม้สดพี่น้องเอ้ยน้ำติดขนาดเลยครับปล่อยคนบ้าแล้วคน นะครับผม สมกับที่กั้นนะครับผม กั้นมานานนะ จะได้เปลี่ยนหูควันออกครับพี่น้อง โอ้ปล่อยออกทั้งพุ่น นะครับผม บรรยากาศเตาติด ครับปล่อยเอฟเฟกต์แล้วครับผม ลมวอยวอยเมื่อคืนกับฝนย่อยพี่น้องเอ้ย พบกันวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 7นะครับผม 7 มกราคม 2566 สวัสดีปีใหม่เด้อครับพี่น้อง สำบายดีสำบายดี รถกับขาขาด ขี่คันใหม่ก็ผ้าปีนครับพี่น้องไอ้มันยังบ่ชำนาญยังบ่ชิน นะครับผมผ้าปีนนะครับ อี <laughs> สวัสดีครับ รถพาปีนรถพาปีน กับกำลังปล่อยควันบ้า เขาเรียกควันบ้านะครับ กั้นมานาน เผาไม้สด เดี๋ยวสิปิดทางพุ่นมันออกทางพี่นะครับบัดนี้ มันจะควันหลายครับผมหลังบิ๊กซีเนาะ บิ๊กซี บิ๊กซีอำเภอบางโคนนะครับผม นี่ครับเบี้ยมะละกอเตรียมจะลงปลูก นะครับ เบี้ยมะละกอ ก็ ผักหวานผักแหวน ผู้ด่างก็มีนะครับโอ้ย ผู้ด่างว่าซั่น บอนสี บอนที่บอนที่ โอ้โห ห่วงได้ไหมเนี่ย